รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
สาวีดัดสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมบ๊อบสบี้นะจ๊ะ <laughs> วันนี้จัดไปฮะเกมแคนควินนะครับนะเรามาท่องน้ำแข็งกันหน่อยฮะกับความหนาวเย็นครับวันนี้ทุนมา หนึ่งพันสองร้อย นะครับมาอย่าได้หยองปลากระป๋องกุ๊บกับเบ็ดร้อยเช่นเคยครับอืมเรามารุ้นกันดีกว่าเรามาทำลายก้อนน้ำแข็งนี้ดีกว่าฮะก้อนน้ำแข็งจะทลายให้เราไหมอ่าค่อยๆตีไปครับใจเย็นๆนะไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะครับนะค่อยเป็นค่อยไปของแบบนี้ไม่ร้องไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นนะจ๊ะพี่จ๊ะมาเอาดีเฮ้ยยังไงยังไงยังไงอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะเฮ้ยเบ็ดร้อยแล้วเหลือสองร้อยแล้วตอนนี้ยังไงเออเอาหน่อยเออโอ้โห เกือบไป เกือบโดนแล้วเมื่อกี้โอ้โหใจหายวาบใจหายวาบเลยโอ้โห โอ้ยใจมันได้ไปหน่อยฮะใส่เบ็ดร้อยแล้วไหลทิ้งไหลขว้างปับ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 เมื่อกี้แม่งเหลือร้อยสองร้อยเองอ่ะถ้าถ้ากดถ้ามันไม่มานี่คือกดอีกสองทีหมดตูดเลยนะเรียบร้อยลงเรียงจริงเลยอ่ะ <laughs> โอ้โหโชคดีฮะเข้าโบนัสมานะครับนะโอ้ยรอมาเต็มเงี้ยงเลยของแท้มันต้องอย่างนี้ดิค่อยชื่นฉ่ำอุราชื่นฉ่ำหัวใจหน่อยครับนะค่อยเป็นค่อยไปกันต่อฮะอย่าได้หยองปลากระป๋องกุ๊บกับฮะรุนกันต่อเลยครับผมนะแบบนี้ก็กำไรแล้วนะครับเล่นแบบสบายใจได้แล้วนะฮะคราวนี้เขาเรียกว่าเล่นแบบสบายใจได้เลยนะครับ <laughs> ก็มาสิจ้านะแจ๊ก็ให้มันรู้กันไป มาดิดอกนี้ยังไงไรอีกหน่อยหรือเปล่าโอ้โหทลายน้ำแข็งหน่อยเด้ทำลายน้ำแข็งหน่อยเด้ทำลายน้ำแข็งหน่อยดิเร็ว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 ดิโอ้ย <laughs> ขัดใจแท้ละแม่จ๋านะครับมา เอาหน่อยเบ็ดร้อยยังไงตัวเคกระแทกมาก่อน หนึ่งพัน แล้วดอกนี้เหลือก้อนเดียวเท่านั้นก้อนเดียวแล้วโบนัสมาอีกแล้วครับผมรอลุ้นกันเลยมาให้ชมเชยดอกนี้ก็จัดกันไปแบบเสียวๆเหนียวๆเลยฮะมาการหมุนซ้ำโบนัสดอกนี้จะได้เท่าไหร่ฮะยังไงยังไงยังไงเฮ้ย อะไรครับนี่โอ้โหมาแป๊บเดียวโอ้โห สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ มาแป๊บเดียว อะไรของเขาวะ ปฏิโถปฏิเถกะละมังตั้งเดไอคิวโอเยก็ไม่ใช่เออยังไงกันเนี่ย <laughs> เบ็ดร้อยมาจัดให้หน่อยฮะสอยสอยสวยสวยๆเอาดิมา มาอย่าได้หยองไปต่ออีกหน่อยโอ้โห โอ้โหโอเฮโอเฮโอเฮโอ้โห มาสิจ้าไหลไปดิโอ้โห อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเอาอีกหน่อยอีกหน่อยขออีกทีเถอะมาเบ้งเขาให้มาทำลายไปสวยสวยดอกนี้เรามีสิทธิ์มีสิทธิ์ลุ้น <laughs> ผมว่าผมไปถอนยอดนี้ดีกว่านะครับนะกำไร หนึ่งหมื่นหกพันหกสิบแปด บาทเนี่ย <laughs> ไปแล้วจ้าบายบุยบายบายสวัสดีครับฟูฟู